สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขณะนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บูธของ TechArt นะครับ นี่เป็น World Premiere การเปิดตัวครั้งแรกของ Grand GT Widebody Kit สำหรับ Minor Change Panamera ตัวใหม่เนี่ยโอ้โห สุดยอดมากนะครับ
ชุดคิดที่ใส่บนรถจริงๆ คันแรกในโลกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่คันแรกในไทยนะคุณบิ๊ก
ถ้าสนใจอยากดูรายละเอียดนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูม B Auto House แล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทน TechArt แล้วก็ Prodrive เนี่ยเป็น dealer อย่างเป็นทางการนะ วันนี้ก็เลยพามาชมรายละเอียดของ TechArt Grand จี ที ตัวนี้ซึ่งเป็นชุดแต่ง Wide Body นะครับ คันนี้นี่ไม่ใช่คันแรกในไทยนะครับ แต่เป็นการเปิดตัวคันครั้งแรกในโลกเลย ซึ่งก็จะมีการเปิดตัวครั้งแรกในงาน Motor Show ซึ่งอันนี้เราแอบมาถ่ายก่อนครับ เพราะว่ามาดูรายละเอียดครับว่าคันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง โดยคันนี้นะครับเป็น Porsche Panamera ปีใหม่ล่าสุดที่เป็น Facelift นะครับ หรือผมขอเรียกว่าเป็น เก้าเจ็ดหนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นคันแรกเลยก็ว่าได้ที่จะมาเปิดตัวในเมืองไทยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งเนี่ยโดย TechArt นี่จะมีการตั้งชื่อนะครับ Grand จี ที เนี่ยเป็นชื่อรุ่น Wide Body สำหรับ Panamera เท่านั้นเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวแรก อันนี้เรียกว่าเป็น gen ที่สามนะครับ gen แรกก็คือเป็น เก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ไล่มาเป็นที่เราเคยทำก็คือ เก้าเจ็ดศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งที่มีการรอบคันเลย มี wing ข้างหลัง โดย wing หลังเนี่ยเรียกว่า Rear Wing เวอร์ชันสอง สังเกตนะครับของ TechArt เนี่ยถ้าเราเรียกว่าจะมีเรียก wing เวอร์ชันหนึ่งและเวอร์ชันสอง จำกันง่ายๆคือเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นพวกตูดเป็ดเล็กๆ แล้วก็เวอร์ชันสองเนี่ยจะเป็น wing แบบเต็มรูปแบบนะครับ โดยคันนี้ก็จะมีครับด้านหน้าที่เราเห็นนี่คือกันชนเต็ม เปลี่ยนทั้งกันชนนะครับตัวนี้ โดยตัวนี้จะเป็น integrate ก็คือต่อเป็นชิ้นเดียวกันเลย เป็นช่องลมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฝากระโปรงที่เป็น Racing Hood ซึ่งจะมีช่องลม แล้วก็มีเส้นสายที่สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ข้างหน้านี่สังเกตตัวใหม่ก็คือไฟหน้านี่จะมีการเปลี่ยนนะครับ อาจจะมองดูเหมือนไม่ค่อยต่างแต่จริงๆมีการเปลี่ยนไฟหน้าตรง shape ของไฟหน้าแล้ว แล้วก็พวกสปอตไลท์ต่างๆนะครับ ที่จะไม่เหมือนกับตัวตัวก่อน Facelift นะครับ จากกันชนหน้า Grand จี ที นะครับ มาดูด้านข้างก็จะมีซุ้มล้อที่มีความกว้างขึ้นเป็น wide body นะครับ ทั้งหน้าและหลังใส่กับล้อ Formula V นะครับ Formula V คือ Formula ห้า นั่นเอง ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ซึ่งอันนี้เลือกเป็นสีดำเงามานะครับ Formula เนี่ยจะเป็นชื่อลายล้อของทาง TechArt นะครับ ส่วนมากจะใช้เป็นชื่อ Formula ไล่มาตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลย ตั้งแต่สมัยโบราณ TechArt Formula หนึ่ง สอง สาม สี่ จนมาถึงตัวนี้รุ่นที่ห้านะครับ ก็แต่ละลายก็จะมีสเปคสำหรับ Porsche โดยเฉพาะแต่ละรุ่นไปนะครับ ถัดมาด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตข้างที่มีความอ้วนขึ้นนะครับ เพื่อมาประกบกับตัวชิ้น wide body ข้างหลังตรงนี้นะครับ โดยล้อนี่ก็จะเป็นสเปคพิเศษที่มีความกว้างกว่าปกตินะครับ ล้อหลังก็ ยี่สิบสอง นิ้วเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นสี crayon นะครับ สวยงามมาก มาดูด้านท้ายของ Grand จี ที คันนี้บ้างนะครับ ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือตัว สปอยเลอร์เวอร์ชันสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการปิดระบบเดิมนะครับ ใช้เป็นตัว wing ตัวนี้เป็น wing fix นะครับ แล้วก็กันชนหลังเป็นกันชนเต็มพร้อมกับท่อทั้งชุดของ TechArt ที่มีปลายคาร์บอนครับ ตัวนี้เป็นปลายคาร์บอนแบบด้านนะครับ พร้อมกับโลโก้ Grand จี ที แล้วก็ Panamera ตัวใหม่นี่นี่ครับ จะมีไฟตัวใหม่ ซึ่งจะมีความเพิ่มตรงนี้ขึ้นมา มีความเหมือนดูแลใสขึ้นนะ ของเดิมมันจะแดงๆหน่อย ตัวนี้ก็จะมีความตัดแดงกับขาวๆผสมกันนะครับ มีความสวยงามมากกว่าตัวเก่าชัดเจนเลยครับตัวนี้ คราวนี้แอบมาชมภายในของ Panamera ตัวใหม่นิดนึงครับ จริงๆพวงมาลัยตัวนี้ทาง TechArt จะส่งมาแต่พอดีเนื่องจากมันใหม่มากนะครับ เป็นพวงมาลัยที่รุ่นใหม่จริงๆนะครับ ทางเมืองนอกยัง develop อยู่เลยนะครับ ก็ทำให้มาไม่ทันงานนี้นะครับ ข้างในก็หรูหราครับ Panamera สวยงาม เบาะสีแดง คันนี้ที่พิเศษอีกอันหนึ่งคือ Grand จี ที เนี่ยมีตัวเลข serial number มาด้วยครับ ตัวนี้จะติดอยู่ตรงนี้ครับ เป็น serial number ที่รวมกันทั่วโลกนะครับ ตัวนี้เป็นคันที่ หกสิบหก ครับผม ได้ชมกันไปแล้วนะครับกับ TechArt โมเดลล่าสุดบน Panamera Facelift คันแรกในโลกเลยนะครับ โดยท่านใดที่สนใจชุดแต่ง TechArt เน้นว่าแท้ๆของเยอรมันนะ สามารถติดต่อกับทาง Prodrive ได้ตลอดเลยนะครับ เป็นรถรุ่นอะไรสนใจอะไรทักเราเข้ามาได้เลยครับผมโอเคครับคุณบีนอกจาก
ครับ
Grand จี ที คันนี้แล้วนะครับ
ฮะ
ก็ยังมีคันอื่นโชว์ในงานด้วยอย่างคันนี้คือรหัส เก้าเก้าสอง นะครับซึ่งเราก็มีทำชุดแต่งตัวนี้ไปพอสมควรแล้ว
ครับผม ฮะ
แต่สีส้มเนี่ยเรายังไม่เคยทำนี่เรียกว่า Lava Orange
โอ้โห
ชื่อสีเขานะครับ
สีนี่สุดยอดจริงๆแซ่บจริงๆครับ
คันนี้ก็คือเรียกว่า Complete TechArt เลย มีครับก็พวกลิ้นหน้านะครับล้อเนี่ย
นี่ผมสังเกตลายล้อเขาเจ๋งมากจะมีส้มอยู่ล็อกหนึ่งด้วย
ตัวนี้จริงๆล้อเนี่ยเป็นรุ่นที่ทำออกมาพร้อมตัว เก้าเก้าสอง ลายชื่อว่า Daytona ครับตัวนี้ แล้วก็มีสีพิเศษพ่นเข้าไปให้เหมือนกับตัวสีตัวรถ
อืม อ๋อ
เป็นลูกเล่น เราจะทำเป็นดำหมดก็ได้นะครับ
เออลูกเล่น โห
แล้วก็คันนี้คาลิเปอร์นี่ก็สั่งทำ
อืม
custom พิเศษ เพื่อให้เป็นสีรถแล้วก็ใส่โลโก้
อืม
TechArt เช่นเดียวกัน
อืม
ก็เป็นล้อขนาดข้างหน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบเอ็ด ครับ
ครับ
เพราะว่า เก้าเก้าสอง นี่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่เขาใช้ล้อหลังเนี่ยใหญ่กว่าล้อหน้า หนึ่ง นิ้ว
อืม
เกี่ยวกับเรื่อง traction เกี่ยวกับยางให้มันเกาะถนนดีครับ
อ๋อครับครับพวงมาลัยนี่ก็สวยงาม
ครับผม พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยพิเศษที่ custom
อ๋อเหรอครับ
สังเกตพวกสีของด้ายเนี่ย แล้วก็รูข้างในหนังเนี่ยจะเป็นสีส้มเหมือนกับตัวรถเลย
ครับ อ๋อ
นะครับ
ให้ matching กับตัวรถเหมือนกัน
ใช่ ตรงนี้มัน custom ได้หมดครับ สั่งวัสดุอะไรได้หนังแล้วมันก็จะหนาขึ้นกว่าพวงมาลัยเดิมนะครับ
อ๋อครับ โอ้ โอ้โหดูตัวปีกนี่
ครับ ตัวนี้ก็เป็นสปอยเลอร์เวอร์ชันสอง เรียกว่าตัวท็อปสุด
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเป็นที่เราเคยทำคลิปไปก็คือเนี่ยขาตัวนี้ที่เท่มากครับ
อืม
เป็นอะคริลิก คุณบีสังเกตมันมองทะลุเลย
อืมอ๋อใช่ใช่ใช่เพิ่งสังเกตเห็นโอ้
มันมองทะลุเลย
โหเท่มากเลยอ่ะ
แล้วก็ Porsche พวกรุ่นใหม่ๆ มันเป็นเครื่องเทอร์โบ เพราะฉะนั้นน่ะ wing ตัวนี้จะเป็น integrate ตัว intake ตัวนี้เข้ามาด้วย ทำให้ลมเข้าไปที่อินเตอร์คูลเลอร์จริงๆเนี่ยถ้ามองไปจะเห็นเลยเห็นไหมครับ
อ๋อรับลม อ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่
ของเดิมมันจะปิด เพราะงั้นลมเย็นเนี่ย
อ๋อนี่ครับมีอินเตอร์คูลเลอร์จริงๆอยู่ในนี้เลย
ลมเย็นมันจะเข้าเนี่ยโดยตรงเนี่ยทำให้การดูดอากาศอะไรดีขึ้น
อืม อืมโหดูดูดูมีตัว TechArt อยู่ข้างหลังตรงนี้ด้วยนะครับ
ด้านหลังก็มีการทำโลโก้ TechArt ด้วย แล้วก็คันนี้ใส่เต็มเลยก็คือมีปลายท่อคาร์บอน
อืม อืม
diffuser แล้วก็มีขีดตรงกลางที่เป็นส้มๆ
โอ้โห เอ๊ะคุณดินครับผมเห็นที่ Prodrive ก็มีของ TechArt ทำอยู่เหมือนกันนี่ครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ระหว่างที่เราทำทำคลิปเนี่ยเรากำลังทำอยู่สองคันนะครับ ก็คือรุ่น เจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็ Cayenne ครับผม
ครับ
ก็เลยพามาชมด้วยว่าแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วอย่างนี้ผมขอถามหน่อยว่าวัสดุที่ใช้จริงๆของของแท้ของ
นะครับ
TechArt เนี่ยครับเขาทำมาจากอะไรครับ
TechArt เนี่ยคือทำแท้ๆเนี่ยผลิตที่ประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็จะใช้วัสดุ
ครับ
พี ยู ครับคือ Polyurethane คือมีการให้ตัว
ครับผม อ๋อ
มากกว่าพวกที่เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ
ครับ
แล้วนอกเหนือจากของแท้เนี่ยมันจะมีการทดสอบด้วยคือชุดแต่งเยอรมันรวมไปถึงล้อแม็กนะครับ
ครับผม
จะมีหน่วยงานของทางยุโรปเน้นไปทางเยอรมันออสเตรียก็คือเรียกว่าที
ครับ อืม
ยู วี ครับผมตัวนี้มันจะเป็นการ test ทุกอย่างเลยว่าล้อ
อ๋อ
load น้ำหนักได้ไหม แข็งแรงพอไหมนะครับส่วนชุดแต่งเนี่ยถ้าเป็นการชนเต็มเหมือน
อ๋อ
Grand จี ที ที่เราพาชมเนี่ยเขาจะต้องมี crash test ชนจริงๆนะเพื่อดูว่า วัสดุของมันความแข็งแรงของมันนะแล้วรวมไปถึงเวลาเราชนคนเนี่ยมันปลอดภัยไหม
อ๋อโอเคก็แปลว่าไม่ได้แค่ดุไม่ได้แค่ดูทันสมัยอย่างเดียวยังปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยของสำหรับผลงานของตัว
นะครับอันนี้สำคัญมาก ถูกต้องครับ
TechArt นี้นะครับโอเคเยี่ยมเลย
ใช่ครับ ครับผม คราวนี้พาคุณบีชมรายละเอียดคันนี้กันบ้างว่ามีอะไรบ้างก็คือชุดเจ็ดหนึ่งแปดที่เต็มๆเนี่ยจะเหมือนคันนี้ก็คือมีลิ้นหน้านะครับลิ้นหน้าเนี่ยพร้อมกับล้อแม็กชื่อว่า
ครับ
Formula สี่ ซึ่งลายนี้จะมีขนาด
Formula
ยี่สิบเอ็ด นิ้วเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วน
อื ม
ยี่สิบสอง ก็จะมีแต่เป็นผู้ Cayenne อะไรแบบนี้นะครับข้างๆมาก็จะมีตัวนี้เป็น
อืม
intake เป็นขีดตรงนี้ครับพ่นสีเดียวกับตัวรถ นะครับแล้วก็
อืม
wing ตัวนี้เป็น wing เตี้ยเรียกว่าเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันหนึ่งก็คือจะจะเตี้ยๆไม่ได้สูงมากแบบนี้นะครับแต่จะ
อืม
fix และจะจะเปิดยกไม่ได้ละ
อืม
นะครับ แล้วก็พอดีคันนี้มันเป็นชุด sport package มันก็เลยมี diffuser ซึ่งอันนี้มันเป็นของของทางโรงงาน Porsche เขา
ออกมาอยู่แล้วครับ
นะครับ ส่วนทางขวาซ้ายมือของผม
ครับผม
เป็น Cayenne สี Lava Orange นะครับก็เช่นเดียวกันเป็นชุดแต่งที่เดี๋ยวคุณบีลองดูนะครับเป็นชุดแต่งที่มีลิ้นต่อ
อืม ครับ
พร้อมกับล้อแม็กแล้วก็มีด้าน diffuser หลังด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ นี่ก็มีเสริมโลโก้สีดำเงาของ
โอ้
TechArt
สวยงามเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเป็น complete เลยนะครับ
นะครับ
คราวนี้มาชมด้านท้ายของ Cayenne กันมาอันนี้เป็น Cayenne Coupe นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็มีการเปลี่ยนโลโก้นี่คุณบี
อืมเป็น TechArt
เป็น TechArt เลยนะครับก็จะมี diffuser ข้างล่างครับที่พ่นสีเดียวกับตัวรถ นี่ ซึ่งก็จะเพิ่มความดุดันกว่าตอนแรกเดิมๆนะของเดิมๆบางทีมันจะเป็นพวกนี้เป็นซิงค์เป็นพลาสติกดำๆ
อืม
ก็ในรถบางรุ่นเนี่ยเราต้องพ่นเป็นสีรถก่อนแล้วก็ เสริม diffuser ของ TechArt เข้าไปครับ ส่วนคันสีเทาอันนี้เรียกว่าสี Crayon ครับคุณบี
Crayon โอเคครับ
Crayon ก็คืออันนี้จะมีลิ้นหน้านะครับ แล้วก็ที่อยากให้ดูคันนี้ก็คือล้อครับ เป็นล้อลายใหม่ครับคุณบีอ่าเดี๋ยวลองชมกันดู
อืม ครับ
เป็นเรียกว่า Formula หก
Formula หก
หก ก็คือใหม่ล่าสุดแล้ว
อ
ซึ่งจะมีลายนี้ใส่อยู่ในรุ่น
ืม
Cayenne แล้วก็ Taycan ครับ
อื
อ่า Taycan Taycan ก็รอนิดนึงนะครับ
ม
ตอนนี้มีลูกค้าถามมาพอสมควรชุดแต่งเมื่อไหร่จะออก
ครับ
ตอนนี้ TechArt กำลังเร่งมือพัฒนาอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้
ครับ
Taycan เริ่มเข้ามาบ้านเราค่อนข้างเยอะแล้วก็คนเริ่มถามชุดแต่งกันพอสมควร
อืม
ก็จะมีการใส่ล้ออะไรเนี้ยที่จะทำให้ใส่กับ Taycan ได้ด้วย
ครับ
ครับผม
ครับก็เห็นกันแล้วนะครับ ทั้งคุณภาพทั้งความสวยงามนะครับสำหรับคนไหนที่อยากเห็นตัวจริง ๆ เลยนะครับ ก็มาที่บูธของ TechArt ที่งาน Motor Show นะครับ เชิญมาชมกันที่บูธของ TechArt ได้เลยครับ
มาชมตัวจริงครับว่าแต่งออกมาเป็นยังไง แล้วก็
ครับ
สำหรับคนที่มีรถ Porsche อยู่แล้ว แล้วอยากจะทำให้มันเป็นชุดแต่ง TechArt สวยๆแบบนี้นะครับติดต่อทาง
อ่าโอเค
Prodrive ได้เลย เพราะว่าเราของแท้แน่นอนเนี่ยต้องที่ที่
ครับ ใช่
Prodrive นะครับ
เราดูแลคุณแน่นอนครับ ติดต่อมาไลน์มาทาง Prodrive ได้เลยครับสำหรับคนที่สนใจ TechArt นะครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ